ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เลอะเทอะนะครับนายกแจงไม่มีแนวคิดแก้รัฐธรรมนูญนะครับโละสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแน่นอนครับว่าถ้าในความคิดของคุณเศรษฐานั้นเลอะเทอะนะครับแต่คุณเศรษฐาลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเศรษฐาไม่เคยเป็นสส คุณเศรษฐานะครับเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับแน่นอนครับเมื่อหมดวาระคุณเศรษฐาก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วและก็คงคิดว่าคนอย่างคุณเศรษฐาไม่กล้าลงสมัครสสหรือถ้าจะลงก็คงจะต้องลงบัญชีสสปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งอันดับสองเท่านั้นเพราะกลัวว่าตัวเองจะสอบตกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่นายกออกมาบอกว่าไม่มีแนวคิดเนี่ยเป็นแนวคิดของนายกอันนี้ไม่เถียงแต่นายกรัฐมนตรีเคยถามสสเพื่อไทยเคยสามถามคนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าว่ามีแนวคิดแบบนี้หรือเปล่าเพราะแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าจะสู้กันด้วยกฎกติกาปกติให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินทางพรรคเพื่อไทยย่อมรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางสู้พรรคก้าวไกลได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยนะครับเพราะมีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เอื้อประโยชน์และเอื้ออำนวยแน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเอง พรรคเพื่อไทยเองก็มั่นใจว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเองจะได้เข้ามาเป็นรัฐบาลอีกก็ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเคยพูดและเคยย้ำเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแก้เพื่อเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือจะแก้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเพื่อใครและแน่นอนครับว่าข้อมูลนี้จะจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้แต่นะครับให้เราตั้งประเด็นวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามก่อนอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับตั้งคำถามตั้งประเด็นวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันไม่เกิดขึ้นมันจะเป็นผลดีแต่ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าหรือเปล่าแต่ก็เชื่อนะครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสสแบบเลือกมาทั้งหมดให้ประชาชนเป็นคนเลือกแล้วไม่มีปาร์ตี้ลิสต์นะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้ยังไงเพื่อไทยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะก้าวไกลในสถานการณ์แบบนี้แต่ถ้าเกิดมีการปรับสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยยังอยู่แต่มีการปรับเงื่อนไขบางอย่างเช่นวันนี้สสปาร์ตี้ลิสต์ในพรรคเองมีสามารถมีสสปาร์ตี้ลิสต์ได้ไม่เกินห้าคนหรือไม่เกินสิบคนแต่มีสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่มีได้ไม่เกินสิบคนอย่างเงี้ยแสดงว่าจะต้องถ้าเกินคะแนนที่เกิน ก็เปล่าประโยชน์เราก็จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์เป็นสสปัดเศษเอามาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าครับลองฉุกคิดนะครับนายกแจงไม่มีแนวคิดแก้รัฐธรรมนูญโละสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับบอกเลอะเทอะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องรู้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่บริเวณจุดก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามจังหวัดชลบุรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านออกมาเปิดเผยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้มีความพยายามจะไม่ให้มีสสบัญชีรายชื่อเพื่อสกัดพรรคก้าวไกลโดยนายเศรษฐากล่าวว่าเอาข่าวมาจากไหนตนไม่ทราบคงเป็นเรื่องของเกมการเมืองละมั้งรัฐมนตรีเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยและไม่ได้อยู่ในวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยและอาจจะแก้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องผ่านรัฐสภาอยู่แล้วซึ่งตนในฐานะคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยด้วยและทำงานในฝ่ายบริหาร ถ้าเกิดจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันในพรรคของเราเองซึ่งพอมาถึงช่วงนี้นายกรัฐมนตรีได้หันไปหานายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมในฐานะผู้ประสานงานวิปรัฐบาลที่ยืนอยู่ข้างๆพร้อมถามนางมนพรว่าไม่มีใครพูดเรื่องนี้ใช่ไหมนางมนพรยืนยันว่าไม่เคยมีใครพูดและตนก็คิดว่ายังไม่มีเรื่องนี้ เมื่อถามว่าการให้ข่าวลักษณะนี้เป็นการดิสเครดิตรัฐบาลหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าคงเป็นธรรมดาของการเมืองที่มีการสับสนตนว่าตอนนี้เรามุ่งแก้ปัญหาที่พี่น้องประชาชนดีกว่าซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะมีคำถามมาถึงตนตนก็ยืนต่อไปเรื่อยๆแต่จะเห็นว่าสีหน้าของตนเองยิ้มแย้มตนคิดว่ามันไม่มีอะไรเลยรัฐมนตรีที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ในพรรคนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็อยู่กับพรรคมานานตอนตนตอบคำถามสื่อก็เรตามามองท่านท่านก็ยิ้มไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้หรอกเลอะเทอะนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดของนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่บอกว่ามีอะไรหลายๆเรื่องนะครับที่นายกรัฐมนตรีไม่รู้หรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆบอกได้เลยครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องจับตาดูให้ดีครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมพูดย้ำว่าเชื่อเถอะครับว่าไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเพื่อใครมากกว่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ